ทุกคนที่จะเลือกซื้อรถมือสองก็คงอยากได้รถที่ดีไว้ใช้
ซื้อรถเอกสารไม่ยุ่งยาก อาชีพอะไรก็ออกได้ จัดฟรีทั่วไทย สนใจซื้อรถทักทายมาได้ค่ะ พี่แอล
อย่าเรียกผมว่าพนักงานขาย เพราะระดับผม ผู้คุมหัวจ่ายเรื่องรถมือสองโคนัน Usmilecar
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องขวัญ Usmilecar นะครับ ผมเป็นพนักงานฝ่ายขาย สามารถซื้อรถก็ได้นะครับทำได้ทั้งซื้อทั้งขายทั้งซื้อทั้งขายทั้งซื้อทั้งขาย
ทั้งซื้อทั้งขาย
ส่งมอบรถถึงที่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 ทั่วไทยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ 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 มีอะไรสงสัยสอบถามเกี่ยวกับรถมือสองก็ยินดีนะครับ ให้ข้อมูลเต็มที่นะครับ มีอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ทักทายสอบถามเข้ามาได้ครับผม
สวัสดีค่ะ พี่หญิงยูสมายค่ะ ติด สวัสดีค่ะ พี่หญิงยูสมายนะคะ เรื่องงานโอน ไม่ได้อะพี่ สวัสดีค่ะ พี่หญิง งานโอนทะเบียนรถยนต์ มือสอง โอนเร็ว โอนไว โอนที่ไหนก็โอนได้
สมมุติว่าถ้าพี่เป็นเสือ อาหารของเสือก็คือเนื้อ แต่ตอนนี้พี่เป็นแมว อาหารของแมวก็คือหนูนั่นแหละ แต่ถ้าน้องอยากขัดสีสวยๆ ติดต่อพี่ได้เลยแล้วกัน
ทุกคนที่จะเลือกซื้อรถมือสองก็คงอยากได้รถที่ดีไว้ใช้งาน เราจึงพิถีพิถันในการเลือกซื้อรถตั้งแต่แรกเลย รถทุกคันต้องไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมหรือตัดต่อสวมทะเบียนมา ถ้าตรวจพบนะครับ ผมคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะทำการ คิว ซี อย่างละเอียดปรับสภาพไม่ว่าจะเป็นของเหลวยางแบตเตอรี่และทุกอย่างที่เกี่ยวกับการขับขี่ ถ้ามันดีอยู่แล้วมันต้องดีขึ้นไปอีก ก่อนที่คุณจะได้รับรถ รถจะอยู่ในสภาพที่สวยงามและสะอาด เรามี car care เป็นของตัวเอง ดูแลความสะอาดภายในซักเบาะฟอกพรมฆ่าเชื้อด้วย blue steam และอบโอโซนให้อีก ส่วนภายนอกเราทำการขัดสีและเคลือบแก้วให้ทุกคัน ช่วงล่างไม่ต้องกังวลใจครับ เรามีการพ่นกันสนิมสูตร water base ให้เป็นอย่างดี ทุกอย่างที่เราใช้ในร้านเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ใช่ราคาถูกที่สุด หลังการขายเราก็ยังมีรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปี หรือแม้กระทั่งการถ่ายน้ำมันเครื่องหลังการขายภายใน หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโล เราดูแลให้ทั้งหมด ค่าดำเนินการต่างๆ ค่าโอนทะเบียน ค่าต่อภาษีพรบหรือการส่งมอบรถถึงที่บ้าน ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้ายังลังเลใจลองเข้าไปแวะชมในแฟนเพจเราได้ก่อนที่ Facebook รถมือสอง Usmilecar ในนั้นจะมีสาระดีๆ เพื่อคนที่จะซื้อรถมือสองอย่างมากมาย ลองไปดูกันนะครับ ผมคิดว่ามันมีประโยชน์กับคุณมากๆ และถ้าสนใจให้เราบริการอย่าลังเลครับ ทักมาคุยกันได้เลย ส่งฟรีทั่วไทย ส่งไวทั่วประเทศ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ รถมือสอง Usmilecar สวัสดีครับ